สวัสดีค่ะ พี่หน่อยมาจากบริษัทวัฒนายนต์นะคะ วันนี้จะมาเยี่ยมลูกค้าที่ซื้อสามล้อไฟฟ้า K-LION เรา แต่ว่าขอขอใช้เป็นภาษาอีสานนะคะ ลูกค้าของเราชื่อแม่มนศรีหอแก้วบ้านโสกอุดม แม่หวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า การใช้งานเป็นยังไงแม่ รถอ่ะ
โอ้ย ดีโพด
จากบ้านมานาน่ะ ประมาณจากกิโลจ้ะแม่
ประมาณ เออ ประมาณหกโลนี่ล่ะ
จ้า
เพราะว่าไปกลับก็สิแม่นสิบกว่าโลพุ่นวะเนาะ
จ้า ซื้อโดนไปไหนแล้วแม่
เทียบ เออ มันได้สองปีกว่าละมั้ง
แม่นบ่จ้ะว่าแม่อายุเท่าไหร่ฮึทรงแข็งแรงอยู่แหม
อายุ แม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ที่ป้าดแม่มาทรงแข็งแรงแท้จ้ะ
ก็แข็งแรงย้อนรถคันนี้ล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ย่าง
แม่นบ่จ้ะ แม่นบ่
<laughs> อันนี้เว้าความจริงเลยนะ
จ้ะ
อันไปไสก็นั่งรถคันนี้ล่ะ
มีคนท้วงบ่แม่ว่าได้รถงามรถดีบ่
ไปไสก็ว่าอันอันอ้าวเจ้ามาได้มาสำบายแท้ว่าซั่นว่าไม่ได้ขี่รถงามแท้ถึงดีแท้ว่าซั่นสำบายเออสำบายโพดเดี๋ยวนี้แข็งแรงย้อนรถคันนี้ล่ะเพราะว่าบ่ได้ย่างไปไสก็ใช้แต่รถ
จ้า จ้า อืม อ๋อจ้าแม่นบ่จ้า
ไปไสก็ใช้แต่รถคันนี้
ไปไปไปให้ไปนะก็ใช้รถคันนี้ประจำเนาะไปวัดไปวาก็ใช้รถคันนี้ติคุณแม่
แม่น ไปไสก็ใช้คันนี้ล่ะ
จ้า
เพิ่นก็ถามว่าโอ้ยมาดีแท้ข้อยอยากได้อยู่ผู้ใดก็ได้ข้อยอยากได้อยู่บอกข้อยแหน่ข้อยสิไปซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า อ๋อ ได้บรรทุกของบรรทุกหยังมาบ่มาเพื่อน
ก็ใส่ฟืนนั่นแหล้วใส่ฟืนไปใส่ของมา
เจ้ ใส่ฟืนใส่หยังไปพร้อมสิแม่
ใส่ฟืนก็ได้ใส่ท้ายมันเนี่ยใส่ทั้งท้ายมันนี่ล่ะ
โอ้ จ้าโอ้ยมาดีแท้ฮื้อรถอ่ะ
เออมองนี่ก็ใส่ได้มองนี่ก็ใส่ได้ได้เบิดซุแนวทั้งแนวกินแนวอยากห่อข้าวห่อน้ำมันหยังเราก็ใส่ได้
จ้า อืม แม่นบ่จ้ะแม่ แม่ อันหนูถามได้บัดเนี่ยสมมุติว่าคนรุ่นแม่น่ะอยากได้รถน่ะแม่สิแนะนำเพิ่นแบบใดดีฮึให้เพิ่นมั่นใจ ให้เพิ่นกล้าขี่กล้าขับไปให้ไปนาไปวัดคือกันกับแม่จั่งซี้แหมพาเพิ่นไปซื้อไปหยังจั่งซี้แหมแม่สิแนะนำว่าจั่งใดฮึ
แม่ก็บอกว่ามันขี่ง่ายมาขี่แม่ก็บอกว่ามาสิหัดให้
บอกลุง จ้า โอ
เอ้อบ่ยากเดะล่ะขี่ง่ายๆหนึ่งสิหัดให้บ่ยากจักหน่อย
จ้า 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 แม่นบ่จ้ะแม่
จ้ะบัดนี้ก็ฮอดบอกเพิ่นมาขี่ฮอดบอกเบิกบอกวิธีขับเพิ่นเพิ่น
จ้า อืม ให้เพิ่นทดลองขี่รถแม่นำแม่นบ่
แม่น
โอ
ให้เพิ่นทดลองขี่เพิ่นก็ขี่ว่าอ๋อเพิ่นขี่ดีแท้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้ออยู่ว่าซั่น
้ จ้า จ้า
เพิ่นอยากได้หลายคนโพด
อืม
เพิ่นว่ามันขี่ดีมันขี่ง่าย
จ้าจ้าจ้า กะซั้นมื้อนี้ลูกกะขอขอบพระคุณแม่มนต์หลายๆมื้อนี้ลูกได้ออกมาสัมภาษณ์มาเยี่ยมเยียนแม่ถึงให้ถึงนาแม่เด้อแม่เด้อ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าที่ให้ทั้งบริษัททั้งทีมงานมาสัมภาษณ์แม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณแม่มนต์นะคะ
ค่ะแม่ก็ขอบใจขอบคุณคือกัน
นี่ค่ะจ้าสวัสดีจ้า
ที่ ที่มาอั่นมาดูแลเนาะมาเดูแลลูกค้าแม่ก็ดีใจคือกัน
จ้าสำหรับภารกิจเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเราด้วยนะคะ ว่าเราจะไปถ่ายทำที่ไหนต่อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย